ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้มาเจอกันแบบผิวสด คือไม่ใช่หน้าสดนะคะ แต่ว่าผิวยังสดอยู่ เพราะวันนี้ตามชื่อคลิปไปค่ะจะมารีวิว cushion สูตรใหม่ล่าสุดของ Lancôme ด้วยกันนะคะ
พูดเลยว่าตื่นเต้นมากๆ
คือมันเป็นสูตรใหม่แล้วก็ไฉไลกว่าเดิมจริง ๆนะคะ คือไอเนี่ยเป็นสาวก cushion อยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมล่ะ แล้วทีเนี้ย Lancôme ก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาทำได้ดีมาก แล้วทีเนี้ยพอเขาบอกว่าเขาออกสูตรใหม่ปรับใหม่ไฉไลกว่าเดิมดีกว่าเดิมนี่ก็แบบเฮ้ยมันจะดีอะไรขึ้นกว่าเดิมได้อีก คือมันดีมากอยู่แล้วนะคะ แล้วพอไอลองรู้สึกว่าแบบ
มันแน่นอนจริงๆ มันดีมากจริงๆนะคะ
ก่อนที่เราจะพูดไปมากกว่านี้ ไอจะลองให้ดูให้เห็นกันจัดๆเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา list กันนะคะว่ามันดีขึ้นยังไงอะไรยังไง แต่จะเล่าก่อนว่า cushion ของ Lancôme นี่เป็นสูตร Blanc Expert นะคะ Blanc ภาษาฝรั่งเศสแปลว่าขาว Expert แปลว่าผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความขาว คือเขาก็มีสกินแคร์ด้วย แล้วเขาก็ยังมี cushion ด้วย โดยเขาจะแบ่งตัวเองเป็น 2 รุ่นนะคะ เป็นรุ่น Light Coverage แล้วก็รุ่น High Coverage เป็นการปกปิดแบบเบาๆ แล้วก็เป็นการปกปิดแบบขั้นสูงนั่นเองนะคะ โดยสูตร Light Coverage ก็จะมีให้เลือกด้วยกัน 5 เฉดสีค่ะ แล้วก็สูตร High Coverage ก็จะมีให้เลือกมากหน่อยนะคะ มีให้เลือกถึง 8 เฉดสีเลย โดยเขาจะแบ่งตัวอักษรเป็นตัว P ตัว B แล้วก็ตัว O นะคะ ตัว P เนี่ยย่อมาจาก Pink คือคนที่มีโทนสีผิวอมชมพูนั่นเองค่ะ ส่วน B เนี่ยก็จะเป็นสีเบจ ใครที่ต้องการเป็นสีแบบ neutral neutral สีเบจก็คือเลือก B ไว้ก่อน มันจะแบบ safe สุดๆนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว O ย่อมาจากอะไรไอจำไม่ได้นะคะ
แต่ว่าตัว O ได้เป็นสีที่ชอบมากที่สุดคือรู้สึกว่ามี undertone เป็นสีเหลืองๆอะ
เหมาะกับผิวไอมาก เพราะฉะนั้นสีที่ชอบใช้มากที่สุดของทั้ง 2 รุ่นนะคะ ก็คือเป็นสี O01 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูกัน ทางนี้จะเป็นแบบ light coverage และทางนี้จะเป็นแบบ high coverage นะคะ
นั่นๆๆ
ให้ดูตลับซะก่อนนะคะ นี่เป็นตลับของ Spring Collection เป็น Limited Edition ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ต้องรีบพุ่งตัวไปที่เคาน์เตอร์เพื่อไปแย่งชิงกันมา
ซึ่งไอได้มาอยู่ในครอบครองแล้วค่ะ
อีฟขอเล่าก่อนว่าไอเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ cushion Lancôme จริงๆค่ะ เพราะว่าไอมีหลายแพ็กเกจมาก อันนี้เป็นแพ็กเกจใช้โปรดปรานที่สุดมันสวยมาก แต่บอกเลยนะคะว่าไม่มีขายแล้ว <laughs> นี่คือการอวดเฉยๆค่ะ <laughs> เริ่มทาดีกว่าค่ะ Blanc Expert Cushion Light Coverage SPF 29 PA บวกบวกบวก
ฉ่ำวาวมากๆ เห็นปะ มีความฉ่ำวาวมากๆจริงๆ
คือสูตร Light Coverage อะไอให้เรื่องความฉ่ำวาวแล้วคือมันฉ่ำวาวมากๆจริงๆ แล้วก็แบบ light มากๆนะคะ light ที่เนี่ยคือทั้งปกปิดบางเบา แล้วก็รู้สึกบางเบาบนผิวของเราด้วย เห็นปะว่าแบบแทบจะไม่รู้สึกว่าทาอะไรเลย เหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่าชอบแต่งหน้าแต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันแต่งหน้ามาให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติที่สุดแบบไม่ทาอะไรที่หน้ามาเลยนะ
เห็นปะ มันจะมีความฉ่ำวาวมาก ปกปิดนิดหน่อย
เหมาะสำหรับคนที่แบบมีพื้นผิวหน้าดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้องการจะแบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเราให้หน้ามันดูมีความแบบกระจ่างใสพุ่งออร่ามากยิ่งขึ้น รุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆ เห็นปะว่าหน้ามันแบบ
สุขภาพดีอะไรเบอร์นั้น คือแบบฉ่ำวาวเบอร์แรงมากๆนะ
เอาจริงผิวสวยมาก
หน้านี้ดาดดาด้านด้าน <laughs> หน้านี้อู้หู
พูดเลยว่าเป็น cushion ที่แบบบางเบาที่สุดในโลกนี้แล้วอะให้ผิวแบบใสมากจริงๆ เป็นผิวจริงของเราเลยอะคือแบบปกปิดน้อยมาก แต่ว่าให้ความแบบดูดีขึ้นมากอะอธิบายไม่ถูก นี่คือฝั่ง light coverage นะคะ
แค่ไลท์ก็สวยแล้วอะ ชมตัวเองก็ได้หรอ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็น Blanc Expert Cushion High Coverage SPF 50บวก PA บวกบวกบวก ฝั่ง High Coverage พอเปิดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเจอแบบนี้นะคะ มันจะมีตะข่ายครอบคลุมอยู่อีกชั้นหนึ่งก่อน เป็นคนละแบบกันกับแบบ Light นะ พูดเลยค่ะว่าไอเนี่ยชอบฝั่ง High Coverage มากกว่า ขอเชียร์ฝั่ง High Coverage นะคะเพราะ
พื้นฐานเป็นคนแต่งหน้าแน่น ชอบแต่งหน้าหนักๆจัดๆคือแบบแต่งต้องรู้ว่าแต่งอย่างเงี้ย
เป็นคนชัดเจนฝั่งนี้มันดูแบบ ผิวดีจังเลยแบบไม่รู้เลยว่าแต่งหน้ามาฝั่งนี้เราจะต้องให้รู้ค่ะว่าเราแต่งหน้ามานี่เห็นไหมคะพอปาดลงไปแบบนี้มันจะแบบปกปิดได้ดีมาก แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยที่อ่านไปนะคะ คือเขาแบบมี SPF เยอะมาก 50บวก PA บวกบวกอ่ะคือแบบ และฝั่งนี้เนี่ยก็ใช่ลุคที่มันมีความเป็นแบบ matte มากยิ่งขึ้น คือไม่ได้ matte นะ คือมีความฉ่ำวาวแต่ว่าแบบ matte กว่าฝั่งนี้ เห็นไหมเห็นไหมหน้ามันจะมีความแบบละมุน matte กว่า
คือไอ้ว่าเนื้อฝั่งเนี้ยแอบมีความเหมาะกับประเทศไทยมากกว่าสำหรับอากาศที่แบบมีความพระอาทิตย์10ดวง หน้าย้อยเยิ้มไม่ตลอดเวลาฝั่งเนี้ยก็จะให้เป็นลุคที่แบบมีความ matte กว่านิดนึง
แล้วมันก็จะปกปิดได้แบบว่าแนบเนียนมาก อย่างในส่วนของใต้ตานี้เห็นไหมว่าฝั่งนี้มันก็จะแบบมีความเอาอยู่อยู่นะ อันนี้เนี่ย high coverage มันก็จะมีการคุมมันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ติดทนนานกว่ารุ่น light coverage นะคะ เพราะมันเป็นแบบ high ไง มีความแน่น มีความปังมากขึ้นไง และนี่ก็คือความแตกต่างบนหน้าของไอนะคะ เห็นไหมคะ มันก็แบบเฮ้ยมีความต่างอยู่แบบรู้สึกได้ ฝั่งนี้จะมีความแบบฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี คือก็จะแบบใสๆเป็นลุคแบบ
ธรรมชาติบางๆเบาๆแน่นปึงปังตุ้มต้ามแบบกริบคือแบบ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีความแบบ
กริบอะ
เห็นมะมีความแตกต่างไม่มากก็น้อยนะ เอาจริงๆไอว่าแล้วแต่คนชอบ คือบางคนก็ชอบแต่งหน้าบางๆเบาๆแบบนี้ไง คือจริงๆถ้าเกิดว่าไม่เห็นฝั่งเนี้ย หน้านี้ฝั่งนี้ก็สวยแล้วนึกออกมะแต่พอฝั่งนี้ปุ๊บแบบมีความแบบเป๊ะปังแน่นขึ้น แต่บางคนก็ไม่ชอบหน้าแน่นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถามใจตัวเองดูค่ะว่าชอบแบบไหน เห็นความแตกต่างแล้วเนาะ เดี๋ยวขอไปทำให้หน้าสองฝั่งเหมือนกันก่อนนิดนึงนะคะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาบอกกันนะคะว่ามันดีขึ้นจากสูตรเดิมยังไง เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะ สิ่งที่มันดีขึ้นนะคะขอสรุปง่ายๆ2อย่าง อย่างแรกก็คือว่ามันเบาขึ้นค่ะ
มันไม่ใช่บางเบาขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเบาขึ้น มันแบบ feeling เบามากยิ่งขึ้น
คือทาลงไปบนผิวปุ๊บอะแทบจะไม่รู้สึกว่าทาอะไรลงไปบนผิวเลย คือมันบางเบามาก ยิ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับ cushion อื่นๆนะคะ คือแบบบางเบามากจริงๆ เพราะบางที cushion อะมันจะมีความแบบว่า
หนาหนักย้อยเยิ้มตักๆเกินไปอะซึ่งอันเนี้ยไม่เป็นดูที่หน้าไอค่ะ นี่คือหน้าไอลง cushion อย่างเดียวไม่ลงแป้งด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้มีความหนาหนักอะไรเลยอะดูแบบ
ดูเป็นผิวแบบเป็นผิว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 แบบผิวดีมาก เกิดมาผิวดีในกำเนิดอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละคือรู้สึกว่ามันมีความเบามากยิ่งขึ้น และตามด้วยข้อ 2 เขาเพิ่มการปกป้องมลภาวะเข้ามาด้วยนะคะ มีสาร antioxidant ที่จะสามารถปกป้องผิวหน้าของเราอะจาก pollution ต่างๆ มลภาวะต่างๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น
อุ่นใจได้เลยทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับการแต่งหน้ามากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
ซึ่งถ้าถามไอรู้สึกว่ามัน perfect มากๆ อย่างที่บอกไปนะคะว่าไอเป็นแฟนของ cushion Lancôme อยู่แล้ว แล้วยิ่งตอนนี้เขาปรับสูตรให้มันมีความเบาขึ้นมากกว่าเดิม ผิวเรามันก็สบายมากยิ่งขึ้น บวกกับเนื้อสัมผัสของเขาที่มันมีความปกปิดได้ดีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็ไม่ได้มันเกินไป ไม่ได้วาวจนเกินเหตุ คือมันเป็นเนื้อสัมผัสที่รู้สึกว่ากำลังเหมาะมากกับประเทศไทยอะมันยิ่งทำให้แบบเทใจให้สุดๆนะคะ love มากๆ คือเป็นอะไรที่แบบ มันดีอะสุดท้ายราคาค่ะ ราคา refill อยู่ที่ 1,300 บาท ก็จะได้เป็น refill แบบนี้นะคะ ส่วนตลับเนี่ยขายแยกนะคะ ราคาอยู่ที่ 600 บาทค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีตลับหลากหลายกันไป มีเป็น limited edition บ้างอะไรบ้าง ถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องรีบแย่งซื้อ อย่างอันนี้ก็เป็น limited edition นะคะอ่ะจบในส่วนของ cushion นะคะ แต่ว่า Blanc Expert เนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะว่าเขาไม่ได้มีแค่ cushion เขามีสกินแคร์ด้วย
จริงๆ มีสกินแคร์มาก่อนหน้า cushion ดีอีก ไม่พูดถึงก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
เพราะเขาออกตัวใหม่มาด้วยคืออันนี้เลย อันนี้คือ LANCOME Blanc Expert Brightening and Replumping Mousse Lotion Mousse Lotion It's a นวัตกรรมค่ะ มันเป็นโลชั่นที่อยู่ในรูปแบบมูส โลชั่นที่มันเป็นน้ำๆเอาไว้ตบๆๆเข้าหน้าเลยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นน้ำตบอีกต่อไป มาเป็นในรูปแบบมูส
มีความน่ารักปุ๊กปิ๊กขึ้นไปอีก
คือบีบมาปุ๊บอะมันก็จะเป็นเนื้อมูสเลย มีความเด้งๆดึงๆ น่ารักหยุ่นๆนะคะ แล้วพอทาลงไปบนหน้าเราปุ๊บอะมันก็จะให้การแตกตัวกลายเป็นน้ำเหมือนโลชั่นค่อยๆ ซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราได้จนหายไปหมดเลย สิ่งที่มันทำก็คือทำให้หน้าของเรามีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเตรียมผิวของเราให้พร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไป เพราะว่าอันนี้เนี่ยเอาไปใช้หลังล้างหน้าเลยค่ะ ล้างหน้าสมมติก็เอาเนี่ยทาทาป้าป้าเป็นอันดับแรกไปเลย ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าเขาเป็น Blanc Expert จริงๆ
ใช้แล้วผิวขาวมาก
เขามากจริงๆ เออเพราะเขามีส่วนผสมที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราได้แหละ คือ salicylic acid นะคะ อันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,300 บาทค่ะ ส่วนอีกตัวหนึงเนี่ยจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ เพราะเป็นตัวเด็ดของ Lancôme เลยก็ว่าได้นะคะ คืออันนี้ค่ะ อันนี้คือ LANCOME blanc Expert Melanolyser AI Intense Whitening Spot Eraser ตามชื่อของมันค่ะ มันเอาไว้ลดเลือนพวกแบบจุดด่างดำริ้วรอยรอยดำรอยแดงอะไรต่างๆ ที่มันแบบเป็นปัญหาชีวิตของเราเลยที่เราไม่อยากให้มันอยู่บนหน้า อันเนี้ยมันจะช่วยแบบ erase ทุกอย่างออกไปนะคะ
โดยที่ไม่ร้ายแรงไม่รุนแรงกับผิวของเรา เขาสามารถใช้ได้แม้กระทั่งผิวบอบบางแพ้ง่าย
แล้วเขาก็มีส่วนผสมที่เป็นกุหลาบกับมินท์เพื่อช่วยปลอบประโลมผิวของเราด้วย
มียีสต์ มีสาหร่ายแดง มีวิตามินซีจี มีนู่นนี่นั่นที่ช่วยบำรุงผิวเราให้แบบมีความขาวกระจ่างใสขึ้นอ่ะ
รวมอยู่ในนี้เลยค่ะ ส่วนเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยไม่หนาไม่หนักเลยค่ะ ให้ความรู้สึกเบาๆ เหมือนเป็นน้ำทาแล้วรู้สึกสดชื่นสบายหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลย ราคา 3,900 บาทค่ะ ก็
มีความแพงแต่ก็มีความคุ้มค่าถ้าเกิดว่าอยากลบทุกอย่างไปจากหน้าของเราให้มีแต่ผิวกระจ่างใสนะคะ
จบแล้วค่ะ นี่ก็เป็นของใหม่ของ Lancôme ให้ได้แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากจะเอามารีวิวให้ดูกันนะคะ ขอย้ำอีกครั้งว่า cushion รุ่นใหม่เขาไฉไลกว่าเดิมจริงๆนะคะ ทาไปปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกว่าทาอะไรบนหน้าเลยมันเบามากๆจริงๆ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะ แต่ว่าลองเองเถอะเราจะรู้มันเบาจริงสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังสนใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย